สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีพระหลวงพ่อทวดนะครับ ปี สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ วัดช้างให้นะครับเป็นเนื้อว่าน ผสมดินกากยายักษ์นะครับ สองสี่เก้าเจ็ดอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีด เดี๋ยวเราเรามาชมใกล้ๆนะครับ กล้องมัน ไม่ซูมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับ ตรงหูจะเป็นขีดนะครับ ทำยังไงถึงจะได้ดูเนื้อใกล้ๆ ทำยังไงถึงจะชัด ทำยังไงถึงจะให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดๆผมจะลองใช้กล้องส่องดูนะครับ ว่ามันจะชัดไหมนะ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะครับ ดูด้านหลังก่อน นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ใต้ฐานเป็นยังไง ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราใช้กล้องส่อง เดี๋ยวผมจะลองใช้ใช้กล้องมาติดตรงหน้ากล้องนะครับ ว่ามันจะชัดไหม มันจะประมาณนี้นะครับ ดูตรงหูนะครับ หู หูฉีดนะครับ หูฉีดไหลจุด พิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับ ดูความเก่าความแก่ง ดูมวลสาร สังเกตตรงหูนะครับ หูขีดเป็นธรรมชาตินะครับ ไหลจุดก็จะประมาณนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีด อันนี้ไม่รู้จะถูกต้องหรือเปล่านะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ปีเก้าเจ็ดนี่ผมก็ ไม่ถนัด แล้วเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับ ให้ชมด้านหลัง ด้านหลังพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด ดูเม็ดมวลสาร อันนี้ผมใช้กล้องส่องพระติดกล้องโทรศัพท์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ มวลสารมันจะเห็นไม่ชัด พวกแร่พวกอะไรต่างๆ มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ
ออกทองหล่อ
ถ้าคนเคยดูปีเก้าเจ็ด
โต้เที่ยวทองหล่อก็ไม่ได้ไป
ก็จะรู้นะครับเนื้อ
ไม่ได้ติด
หน้าตา
วิสุยศ
หน้าตาจมูก
เจริญสยาม
จมูกยังเต็มดีนะครับองค์นี้นะฮะจมูกเต็มดี ดูดูพิมพ์ดูธรรมชาติของพิมพ์ ดูลายจุดนะครับลายจุด หูมีขีด หูซ้ายมีขีดหูขวามีขีดนะครับ ซ้ายมีขีดหูขวามีขีด คาบไข่ ดูกีบบัว ธรรมชาติขององค์พระ แห้งมีเส้นอะไรแตกหลายอย่างเลยนะครับ ดูชัดๆตรงคอนี่ครับ นี่ด้านหลังครับด้านหลัง ด้านหลังจะประมาณนี้นะครับด้านหลัง
ปลุกเสกหมดแล้วใช่ไหม ตัวตัวตัวหลวงปู่ทวดกับท้าวเวสสุวรรณ
ด้านหลังจะประมาณนี้นะครับจะไม่มีอะไรให้ชมมาก แต่ถ้าเราใช้ตาส่องมันจะเห็นมวลสารชัดเจนมากนะครับ มวลสารมีเม็ดแดงๆมี ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยถนัด